คำถามค่ะหลวงตา ทำไมในศาสตร์จักรพรรดิต้องวางลูกแก้วไว้ตามที่ต่างๆด้วยคะ
อ๋อมันเป็นแก้วสารพัดนึก มันเป็นลูกแก้วมันเป็นทรัพย์ของจักรพรรดินะ ส่วนหนึ่งของจักรพรรดิ
ค่ะ
แล้วก็ดูดีด้วยวางลูกแก้วใช่ไหมตุ๊ มองแล้วดูดี นี่ต้องหาลูกแก้วเล็กๆมาวาง ในอนาคตก็ใครอยากได้ก็ ทำบุญเอาทำบุญไปเอาเลย มองนี่ไม่มีอะไรก็นี่ลูกแก้วเนี่ยลูกแก้ว
ญาติธรรมถามว่าเขาบอกว่าคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์จะไม่ป่วยง่าย แล้วอย่างคนที่ทานเนื้อสัตว์ก็ไม่อยากป่วยต้องทำยังไงคะ
คนไม่อยากป่วย ไม่ยากเลย ท่านบอก ทรงอารมณ์ให้ดีก็ไม่ป่วย หลวงตาเห็นพระหลายองค์นะเห็นจริงๆนะเนี่ย ไม่ป่วยนะ มีป่วยโรคเดียวก็โรคตายนะ กำหนดชีวิตได้ด้วยจิตอย่างเดียวเลยตุ จิตอย่างเดียวเลยฝึกจิตนี่แหละ ควบคุมได้ทั้งหมดเลย จะอายุเท่าไหร่ มีอยู่ 3-4 องค์ในประเทศไทยเนี่ย ตายแล้วเกิดกับคนตาย ไม่เคยเข้าท้องมาหลายปี มาหลายภพชาติแล้ว สุดยอดไหมพุทธศาสตร์ในสุดยอดเลยอะ ถ้าหลวงตาไม่ลาออกจากงานมาหนีมาหรอก ถ้ามาโลกนี้มันไม่ใช่ของใครนะ เป็นของใครไม่รู้เป็นของผู้เจ้าก็ไม่ใช่เป็นของผู้ใดก็ไม่ใช่ เวียนว่ายตายเกิดเองต้องเวียนว่ายตายเกิด เพราะเองฝึกไว้เองจะเข้าใจในอนาคตนะเองทุกข์เองก็เข้าใจในการบรรเทาทุกข์เองสุขเองก็ไม่ติด ใช่ไหม ไม่เห็นยากเลยเกิดเกิดตายตาย ยิ่งยุคนี้ท่านบอก100 ปีอะ100 ปี 40,000 วัน วันหนึ่ง24 ชั่วโมงตัวอยู่สักกี่วันเอาตายแน่นอน ไม่ต้องไปด่ากันหรอก ไม่ต้องไปว่าใคร ใครยังไงกูไม่สนใจกูสวดมนต์อย่างเดียวพอแล้วอายุยืนไหม อารมณ์ดีอายุยืนไหมธาตุก็ดี ฉะนั้น เกิดมาเสวยบุญมันต้องอารมณ์เป็นบุญไง นะ ฤาษีที่ถ้ำ ตั้งหลายองค์ไม่เคยเห็น นั่งหลับตาอย่างเดียวเลย ไม่ลืมตา อ้าวลืมทำไมอ่ะ ถ้ามันไม่มีความสุขมันจะไปหลับทำไมล่ะ มันต้องมีความสุขสิ ใช่ไหมล่ะ ที่เราทำไปทุกวันเนี่ยเราทำให้คนมาฝึก อย่างน้อยๆ100 คนได้สัก 2-3 คนก็โอเคแล้ว เนี่ยชาวบ้านแถวเนี้ย มันก็กินนอนสวดมนต์ใช่ไหม หลวงพ่อท่าน ชื่อท่านอยู่แล้วอ่ะ ท่าน support อยู่แล้วหลวงพ่อเนี่ย ขอให้มีคนมาสวดเถอะ จะเอาเท่าไหร่อ่ะ อย่าไปเก็บนะ ห้ามเก็บท่านบอกห้ามเก็บมาก
เก็บอะไรอะ
เงินนี่ห้ามเก็บตู้นี่ห้ามเก็บ เดี๋ยวทับตาย เห็นไหมทับตายมาหลายองค์แล้วน่ะตายอย่าเขียดเลย เพราะฉะนั้นมาก็รีบไป ใครยิ้มให้ตู้ก็แจกไปเลย ชาวบ้านแถวเนี้ย ก็ถูกแล้วไง
คำถามต่อไปนะคะ เวลาสวดมนต์ก่อนนอนค่ะ จะรู้สึกวิววิวที่หลัง เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวทำให้ไม่กล้าสวดมนต์เป็นเพราะอะไรคะ
โธ่ สวดมนต์ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย โดยเฉพาะผู้หญิงนะ พอสวดแล้วเริ่มเห็นวิญญาณ ก็กลัวแล้วก็ไม่สวด ไม่สวดมันก็ไม่มาที่วิญญาณ เพราะมันไม่มีบุญไง ถ้าลองสวดเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นแหละ ก็บอกแล้วว่า <laughs> บทสวดเนี่ย เป็นบทที่ ดึงวิญญาณนะแถวๆนั้นมาหมดอะ มีวิญญาณเป็นเพื่อนก็มีมนุษย์เป็นเพื่อนจะเอาอะไรอะ
วิญญาณ
ถูกละ วิญญาณเวลาเรานึกเนี่ย ได้อะ หลวงตาบอกคนหลายคนแล้วบอกพิสูจน์สิ ถ้ามันมีวิญญาณจริงๆอ่ะ ก็บอกดิว่า สวดมนต์สักพักก็บอกไปที่เนี่ย เดี๋ยวเย็นอยากกินส้มตำเนี่ย แน่จริง เอาส้มตำมาให้กินดิ มีฮะเดี๋ยวคนก็มาให้ เดี๋ยวมันก็ไปบอกคน <laughs> จริงไหมล่ะก็จริงอ่ะ ใช่ไหม ใช้คนกับใช้วิญญาณอันไหนง่ายกว่ากันนะ
วิญญาณ
ถูก นึกอย่างเดียวมันก็มาแล้วไง วิญญาณไม่เหมือนเราเนี่ยวิญญาณไม่ต้องเสียค่ารถ มันนึก ไปไหนมันก็ไปแล้ว อย่างเราต้องเดินไป นึกไปก็ถึงอ่ะ ถึงจะใจไงแต่จะไปทางทางก็ต้องเดินไปไง ก็ <laughs> ถูกแล้วนะตุ
ญาติธรรมถามว่าเชื่อและศรัทธาหลวงปู่หลวงตามากค่ะ รับรู้ด้วยว่าการสวดมนต์จะมีพลังงานมาก แต่กลัวจะเจอผีวิญญาณจะแก้ปัญหาอย่างไรดี และผีน่ากลัวไหมคะ
ไม่เคยเห็นผีใน ทำอันตราย หลวงตา สมัยออกจากถ้ำเนี่ยมีคนไปบอก ไปนิมนต์ประจำเลยโอ้ยดุมากเลยเนี่ย ช่วยหน่อยก็ไม่เห็นที่ไหนมันดุนะ ปกติคนเห็นผีเนี่ยเขาเดินไปเดินมานึกว่าเขาดุไม่ใช่ ผีมันก็มนุษย์เนี่ยมันก็เดินไปเดินมาแต่มันคนเห็นนะ ก็ต้องโอ้โหเฮียน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไป ให้บุญเขาเข้าไปแล้ว จริงไหมสุว่าเอาตรงไหนมันเฮี้ยนบ้างเอา ไม่มีอ่ะ ยกเว้นเจ้ากรรมนายเวรนะใช่ เคยเป็นกรรมต่อกันนะใช่
ญาติธรรมถามนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงค่ะ โควิดระบาด อะไรก็แพงไปหมดค้าขายไม่ดีเลยค่ะ ต้องทำยังไงคะถึงจะทำให้ค้าขายดีขึ้น
โอ้ มันก็ยากนะมันไปทั่วโลกนะไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะ มันไปโทษใครไม่ได้ตอนเนี้ย มันก็หนีมากินจับไฉไข่พะโล้กันแล้วกัน มันไม่มีที่ไปก็ทำมึงอะ ฟรีฮะเรากินฟรี
เวลาไปวัดค่ะ นอกจากทำบุญหยอดตู้แล้วมีวิธีไหนอีกไหมคะ ที่จะไปวัดเรา ให้ได้บุญเยอะๆค่ะ
สวดมนต์นี่แหละบุญเยอะที่สุดละ คนในประเทศไทยยัง ผิด เข้าใจผิดนะ เวลาจะไปวัดนะโอ้ไม่มีสตังค์ไม่ไป ที่จริงไม่ใช่อันนั้นมันเป็นทาน ไปนั่งสวดมนต์นะมองภาพของพระ มองภาพกันนะเวลา กราบพระก็ นั่งคุกเข่าแล้วก็มองท่านใช่ไหมล่ะ ท่านมีรูปมีนามนะ ท่านมีพลังงานนะ <laughs> มองสบายถวายชีวิตแล้วก็ อธิษฐาน คุยกับท่านก็ได้ด้วย ได้บุญมากก็หยอดตู้อีก ไม่ใช่ไม่หยอดนะถ้ามีก็หยอดมั่งอะ แต่อย่าไปหยอดเยอะ เอาพอดีพอดีที่มี
อยากตักบาตรตอนเช้าค่ะ แต่ตื่นไม่ทัน สามารถทำยังไงได้บ้างคะ นอกจากสวดมนต์ค่ะ
อ้าวก็เก็บเงินไว้ วัดไหนเขาทำอะไรก็ไปถวายเขาดิ วัดในประเทศไทยเยอะแยะไป ใช่ไหมจุ วัดไหนเขากำลังสร้างโน่นสร้างนี่ก็ถวายไว้ดิ
การที่เรานำพระไปถวายหลาย หลายวัดค่ะ หลายสถานที่เราจะได้บุญแบบไหนบ้างคะ และพระแต่ละวัดที่ถวายพลังงานจะเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่ามันอยู่ที่วัดนั้นเขาสวดมนต์หรือเปล่า ทำกรรมฐานหรือเปล่า เวลาสวดมนต์มันไปตามรูปลักษณ์นะ ท่านเคยให้ดูนะฮะ สมัยที่ฝึกอยู่กับท่านนะเวลาสวดเราเนี่ย พุทธังสรณังคัจฉามิมันไปตามรูปลักษณ์ที่ท่านสร้างนะ รูปเล็กรูปน้อยรูปใหญ่ ตั้งย้อนตั้งแต่อดีตนู่นนะ ท่านสร้างเจดีย์สร้างอะไรมาถึงปัจจุบันนะมันย้อนอดีตแล้วมันไปอนาคตให้สวดมนต์นี่แหละ ไม่ธรรมดานะสวดมนต์ คนยังเข้าใจผิดนะ สวดมนต์แต่ละครั้งเนี่ย มันก็ห่างจากความไม่ดีทุกครั้งแหละ ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานมันหนีไงมันห่าง ถ้าเราสวดใหม่ๆมันชินนะ สวดจากนี่ไปตอนแก่นะ โอ้เป็นคนที่มีประโยชน์มากเลยฮะ ไปที่ไหนผีตามฮะ ใครคิดร้ายเนี่ยผีจัดการฮะ จริง เพราะ ลูกพี่มันไง ลูกพี่นะได้บุญจากลูกพี่แล้วใช่ไหม จริงไหมตุ๊ <laughs> ก็จริงนะ มันง่ายๆแต่คนมองไม่ออกนี่
เหมือนเวลาที่เราไม่อยู่ที่ไหนก็จะมีวิญญาณมาเฝ้าของให้
ถูกฮะ
เฝ้าบ้านให้
ใช่ ต้องบอกเขานะฮะ แต่ถ้าเขาไปเกิดแล้วก็ ช่วยไม่ได้นะเพราะวิญญาณมันก็จะไปเกิดเหมือนกับเราเนี่ยนะ มันเป็นว่าใจเกิดเหมือนเรา ถ้าในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยก็บอกแล้วท่านเป็นโพธิสัตว์นะ ท่านเกี่ยวข้องอยู่กับสัตว์นั่นนะท่านว่า ถ้าจับท่านเนี่ยอธิษฐานท่านเลย ได้ทุกอย่างแล้วนะ จริงๆนะเนี่ย พูดจริงๆนะเนี่ย ใช่ไหมตุ อย่างไม่ได้น่าไม่ได้น้อยก็ได้มากละ
เวลาขณะที่เราสวดมนต์นะคะหลวงตา ถ้าเกิดว่าเราอยากจะอธิษฐานขอพรอะไรก็ตาม เวลาที่เราอธิษฐานจิตกำหนดจิตอะค่ะ ตาเรามองภาพหลวงปู่ แล้วจิตเราอะค่ะ นึกไปที่พระจักรพรรดิ เต็มท้องฟ้า ขอบารมีของท่านพร้อมบริวารของหลวงปู่หลวงตาทั้งหมดอะค่ะ รวมมาไว้ ผ่านลูกโลก แล้วเข้ามาหาตัวเรา แล้วก็สัพเพเข้าหาตัวเรา อธิษฐานในสิ่งที่เราปรารถนาแบบนี้จะช่วยเพิ่มกำลังให้ได้เร็วขึ้นไหมคะ
มันได้เฉพาะเรากับวิญญาณนะ เรากับภูมิเทวดาหรือพรหม กับมนุษย์คงยาก เพราะมนุษย์มันมีรูปมีนามเข้าใจไหม ตอนที่เราแผ่หรือตอนที่เรานั่นเนี่ยมนุษย์เขาคิดอะไรเขาทำอะไรอยู่
ค่ะ
ถ้าเขาฝึกสวดมนต์อยู่หรือทำความดีอยู่ มันเป็นกระแสเดียวกันมันเข้าไปนะฮะ
หมายถึงว่าถ้าจิตของมนุษย์ที่อยู่บนโลกนั้น เขากำลังสมมติว่าบางคนทุกข์บางคนสุขบางคนเขากำลังสวดมนต์อยู่
ยาก ยากนะมนุษย์มีรูปมีนาม เราไม่สามารถจะเปลี่ยนมนุษย์ได้
ค่ะ
จะเป็นการสวดมนต์จะเป็นการบอกอะไรก็เปลี่ยนไม่ได้ ยกเว้นเขาพร้อมที่จะรับ หมายถึงว่าเขาอาจจะนึกถึงพระอยู่ ตอนนั้นคือเต็มมา
ถ้าเกิดว่า
สิ่งที่เราอธิษฐานนะเต็มเต็มเลยมาที่เขาเต็มเต็มเลย
จิตของเขา นึกถึงพระด้วยแล้วเราก็
ใช่ ใช่
ส่งบุญไปหาเขาด้วยเขาก็ได้รับเต็มๆเหมือนคลื่นเรากับเขาต้องตรงกัน
ใช่ ใช่ ถูก เพราะนั้นตอนที่หลวงตาทำงานเวลาไปหาเจ้านายเวลาหา ติดต่องานเนี่ยหลวงตาจะนึกถึงหลวงปู่แล้วก็สวดมนต์ไป ให้ภพภูมิแถวนั้น ไม่รู้ที่ไหนไปที่ไหนก็ภพภูมิแถวนั้นที่ใหญ่ที่สุดแถวนั้นอ่ะนะ มันก็จะไม่ไปโลดเลย เนี่ยอย่างตำรวจเนี่ยง่ายเลย สวดมนต์อย่างเดียวแผ่ไป เวลาเขาจะ มันตั้ง มันเห็นไข่มันเนี่ยมันก็แวบเราขึ้นมาก็ขี่เราเข้าไป เราใช้วิญญาณเนี่ยใช้หลวงปู่ไง หลวงปู่ท่านเป็นวิญญาณนะเทวดาภพภูมิทั้งหลายใช่ไหมล่ะ ไม่รู้จะให้ใครไอ้นี่ก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอาไอ้นู่นก็จะเอา <laughs> แวบเราขึ้นมาทันทีเลยแหละ มาจากไหนไม่รู้ละ <laughs> ที่เป็นชู ลองเอาไปใช้ดูนะลองไปใช้ดู
บางครั้งค่ะจิตเราก็คิดลบคิดไม่ดีทั้งๆที่ไม่อยากคิดบางทีจิตที่ดีกับไม่ดีก็ บางทีจิตที่ดีกับไม่ดี ก็เถียงกันแบบนั้นเกิดจากอะไรคะ
มันเกิดจากการสะสมบันทึกทั้งดีและไม่ดี เข้าใจไหม มันมีข้อมูลอยู่ สิ่งที่เราบันทึกไว้ ถ้ามันไม่มีมันไม่เถียงกันหรอก ใช่ไหมล่ะ เหมือนพระพุทธเจ้าในอดีตเนี่ยองค์ปัจจุบันนี่แหละ ท่านเสวยบุญอยู่ ท่านก็ลืมหมดแล้ว ลืมว่าเคย ปรารถนาเป็นพุทธเจ้า <laughs> ใช่ไหมล่ะลืมเพราะละรูปรสกลิ่นเสียงที่ท่านเสพอยู่มันลืมอ่ะ ทีนี้พอท่านเห็นเนี่ย ท่านก็จำได้แล้ว ท่านเห็นปั๊บเอ้าเกิดมาไม่เคยเห็นเลยคนเกิดแก่เจ็บตายเป็นนักบวชไม่เคยเห็นพอกลับ ไปในวังไปนอนเอ้าภาพมันก็เกิดแล้วเอ้า อดีตก็เริ่มขึ้นมาแล้ว คล้ายๆกันผัวเมียด่ากันนั่นน่ะ พอด่าปั๊บมาฟุบเลย เพราะปัจจุบันมันดึงอดีตไง อย่างเราสวดมนต์เนี่ย เราสวดอะไรเราไตรสรณคมจักรพรรดิสิ่งที่เราบันทึกความดีไว้ในอดีตมาแน่นอน ไปไกลเลยละ ถ้าเคยทำทานไว้เยอะๆโอ้โหรวยแน่นอนแล้ว เดี๋ยวนั่นเลยแหละ <laughs> ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีรวยแน่นอน เพราะ ปัจจุบันมันดึงอดีต มันจะลึกเท่าไหร่ก็ดึงขึ้นมา เพราะคลื่นเดียวกันไง
ตลอดเวลาที่เราสวดจักรพรรดิหรือไตรสรณคม หรือจะทำความดีต่างๆ บุญในอดีตที่เราเคยสร้างมาไม่ว่าจะกี่ภพชาติก็ตาม ก็จะย้อนกลับมาหาเราทันที
ถูก
แล้วถ้าเกิดยิ่งเราใจสบาย
เพิ่ม
ก็จะยิ่งเข้ามาได้ง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ถูก ในยุคนี้ท่านบอกแล้วว่า ต้องอาศัยโลกของวิญญาณ วิญญาณมันก็มีตั้งแต่ระดับเนี่ยจากจาตุมไปนู่นนะไปพรหมนู่นนะ คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราอะ ที่เขาอยู่ในเทวดาหรือพรหม ถ้าเรามีประโยชน์เนี่ยเขาช่วยแน่นอนนะ มีประโยชน์กับตัวเองมีประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมประมาณนี้
ค่ะ แล้วเราสามารถขอบารมีของพระการให้เร่งเวลาได้ไหมคะ ให้เร็วขึ้น
พระกาลก็คือครุฑนั่นแหละ
ค่ะ
ในยุคนี้นะ พระกาลในยุคนี้ก็คือโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ไม่สังเกตเลยว่าท่านขึ้นมาไม่นานเนี่ยมันจะเกิดแผ่นดินไหวเกิดน้ำ เกิดมนุษย์ฆ่ากันเกิดสงครามเนี่ยสังเกตว่า พระยายมกับ พระกาลเนี่ยเป็นโพธิสัตว์ทั้งสององค์แหละ <laughs> ฉะนั้นมันต้องเตรียมตัวไว้เถอะ มันจะเกิดภัยมันจะเกิดโรคระบาดเกิด อะไรภัยธรรมชาติเกิดมนุษย์รบกันนะ ท่านก็บอกแล้วไง หลวงพ่อท่านบอกมานานแล้ว
ค่ะ
เพราะโลกนี้มันไม่แน่นอน ที่แน่นอนคือสวดมนต์ไว้ พอสวดทุกครั้งจิตเราสว่างทุกครั้งเนี่ย มันก็ไม่มีอันตรายอะไร อ้าวก็ถูกละ <laughs> ห่างจากอันตรายไง เพราะฉะนั้นจะขอท่านนะ ก็ได้นะ
ขอบารมีพระการนะคะ
ได้นะฮะ ท่านจะให้ไม่ให้อยู่ที่ท่านแล้ว
ค่ะ
จริงไหมตุเมื่อเราขอหลวงพ่อเนี่ย มันอยู่ที่ท่านนะจะให้เราหรือไม่ให้ถ้าท่านให้เราก็ได้เลยนะ
หลวงตาคะ เวลาที่นั่งสวดมนต์แล้วเมื่อยค่ะ ปวดขานั่งนานๆไม่ได้ สามารถนอนสวดได้ไหมคะ
โหหลวงตานอนประจำ ไม่เห็นเลยในเว็บหลวงตานอนประจำนะ หลวงตาไม่เคยทนทุกข์ทรมานนะ เพราะเวลาเราปวดเนี่ยจิตมันอยู่ที่ความปวดไง พอเราเหยียดขาปั๊บความปวดหายไป คำภาวนาคำสวดเริ่มติดต่อแล้ว ท่านว่าฝึกที่จิตไม่ได้ฝึกที่ธาตุแต่ต้องอาศัยธาตุ
อย่างนี้แสดงว่าสวดได้ทุกอิริยาบถใช่ไหมคะ
ยืนเดินนั่งนอน นอนนี่ สวดให้หลับไปเลยยิ่งดี
ขณะที่เราอาบน้ำก็ไม่ได้บาปใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราจะสวดมนต์
โอ้โหมันไม่มีอะไรคำว่าบาปคือคิดไม่ดีก็บาปแล้วล่ะ
ถ้าขณะที่เราอาบน้ำแต่จิตเราอยู่ที่พระ น้ำที่อาบก็เหมือนน้ำมนต์ไปด้วยใช่ไหมคะ
ถูกถ้าฉลาดก็นั่นนะ กำหนดน้ำมนต์ทั่วโลกนะมาที่เรา ก็อาบไปสิ
เราสามารถนึกถึงหลวงปู่ให้รดน้ำมนต์ให้เราได้ใช่ไหมคะ
ได้ทุกอย่าง ขอสตางค์ท่านทุกวันหลวงตาขอท่านทุกวันนะ ขอมาแจกนะ
หนูก็ขอหลวงตาไปแจกเหมือนกันค่ะ
โอ้
ทุกวันเลย
ขอทุกวันเลยเหรอ
หลวงตาคะมันเป็นเรื่องแปลกนะคะเพราะหนูขอหลวงตาทุกวันแล้วหนูก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีคนมาขอหนูทุกวันเลยค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าสงสัยมันคงเป็นกรรมหรือเปล่าหนูขอหลวงตาหนูก็ต้องไปแจกคนอื่นเหมือนกัน
อ้าวก็ถูกแล้วนะ
แล้วพอเวลาหนูฟ้องหลวงตาบ่อยๆคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้ทุกวันนี้หนูได้ยินแต่เรื่องฟ้องจากทุกคนตลอดเลยค่ะหลวงตา
ก็ถูก ทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะตัวเนาะ
คำถามต่อไปนะคะคนที่ชาตินี้ชอบโกหกค่ะพูดให้ร้ายคนอื่นพูดให้คนอื่นแตกแยกเขาทำกรรมอะไรมาคะ
โอ้ มันต้อง ปัญหา ปัจจุบันหรืออดีตเขาล่ะ มันต้องมีจุดประสงค์ของเขาอ่ะ หรือไม่ก็เกิดความเคยชินของเขาเอง
ถ้าอย่างนั้นผลในชาตินี้เขาจะรับกรรมอะไรบ้างคะ
โอ้โหลำบากในอดีตในอนาคตลำบากนะ มันจะเข้าตัว เขาเอง ลำบากนะ หาที่อยู่ก็ไม่ได้แล้ว
หลวงตาคะ วันไหนที่สวดมนต์ได้เยอะค่ะจะต้องโดนแม่ด่าโดนหงุดหงิดใส่เกิดจากอะไรคะ
อะไรนะสวดมนต์ไม่พอ
เขาบอกว่าเวลาที่เขาสวดมนต์ได้เยอะๆค่ะวันไหนก็ตามที่สวดมนต์ได้เยอะแม่เขาจะด่าค่ะ
นั่นนะคือกรรมตัดรอน
กรรมตัดรอน
ใช่ อย่าไปสนใจฮะ เรียกว่าเขาให้พรกันแล้วกัน สวดให้มากขึ้นกว่าเก่า
แล้วถ้าเกิดว่าแผ่บุญไปที่เทวดาพรหมที่เกี่ยวข้องกับแม่เขาได้ไหมคะให้ช่วย
เขาก็ค่อยๆหายไป ค่อยๆลืม
หลวงตาคะเอาพระผงจักรพรรดิค่ะหลวงปู่ดูใส่ลงไปในโลงค่ะแต่หลวงปู่ไม่ไหม้ค่ะแบบนี้เกิดจากอะไรคะ
โอ้ มันไม่ไหม้มาตั้งนานแล้วล่ะ เหรียญทองยังไม่ไหม้เลยหลวงพ่อเนี่ย จริงๆหลวงตาเชื่อท่านตั้งแต่เจอท่านครั้งแรกแล้ว เหรียญทองนี่แหละ ไฟไหม้เนี่ยไม่ไหม้ฮะ ดำก็ไม่ดำด้วย โพธิสัตว์ที่เต็มนะ เข้าใจไหม โพธิสัตว์ท่านบอกบารมีท่านเต็มแผ่นดิน ยังไม่ได้รวมเลยท่านบอก จับท่านองค์เดียวพอห้อยท่านองค์เดียวพอแล้ว
อันนี้ของหลวงปู่หมดเลยนะคะ
องค์เดียวก็พอ ที่เหลือก็แจกเข้าไป
ไม่ได้ค่ะอันนี้เลือดหลวงตา หนูให้ไม่ได้ ลูกประคำเปลี่ยนสีค่ะเกิดจากอะไรคะ
รูป มีรูปก็มีนาม กระแสของนาม มันก็เปลี่ยน มันเป็นสื่อเข้าใจไหม เหมือนพระเราอะ
ค่ะ
บางวันทำไม ไม่มีอะไรพออยู่นานๆเอ้าเกิดขึ้นแล้วพระธาตุขึ้นแล้ว พลังงาน มันดูดกันมันเป็นคลื่นเดียวกัน
ค่ะ
ไม่ต้องไปสงสัยหรอก แต่ยังว่าคนไม่เคยสัมผัสมันก็สงสัยนั่นแหละ แต่ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่สงสัย
เคยอยู่ในที่ไกลๆค่ะเหมือนได้ยินเสียงจากโทรศัพท์เดินไปดูก็ใช่จริงๆแบบนี้คืออะไรคะ
เสียงนะที่เราพูดนี่นะ เสียงเรานี่นะ อย่างนี้นะ มันไปไกลขนาดไหนแล้ววะ นะ ไกลตามที่เขารับนั่นแหละ ถ้ามีเครื่องรับเนี่ยนะไปหมดเลย เสียงมาจากไหนอะ มาจากใจเราใช่ไหม
ค่ะ
เสียงเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยอยู่ที่ไหนเราก็มีได้ยินนะ เหมือนเราสวดมนต์ไปนานๆเข้า บางครั้ง <laughs> พอเราไม่สวดเอ้าได้ยินเสียงสวดมนต์แล้ว สวดจากไหนอ่ะจากไหนไม่รู้บางทีสวดไกลๆเรายังได้ยินเลย คำว่าหูทิพย์ตาทิพย์อะไรพวกนี้เนี่ย มันอยู่ที่ใจอ่ะ ฝึกใจให้เป็นทิพย์มันออกทางตาทางหู ทางลิ้นทางกาย ใจตัวเดียวนี่แหละใช่
จิตเป็นทิพย์
มันจะกำหนดฟังที่ไหนก็ได้ กำหนดมันก็ได้ยินเสียงไง เพราะจิตมันควบคุม ระบบนี้อยู่ระบบตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงมันควบคุมอยู่ไง
แล้วเวลาอย่างที่หนูแยกบางครั้งแยกวิญญาณกับคนไม่ออกอะค่ะหลวงตา อย่างนี้หนูจะต้องกำหนดหลวงปู่
ความรู้สึกยังไม่เกิด
ค่ะ
ความรู้สึกเราอะ เวลาเราฟังอะมันจะมีความรู้สึกอยู่ ว่านี่คือมนุษย์
ค่ะ
นี่คืออมนุษย์อะไรเนี่ย
ค่ะ
คือผี เสียงอ่ะ มันก็แยกระหว่างเสียงมนุษย์เสียงสัตว์ เสียงผีเสียงคน เสียงเนี่ยมันก็แยกไปหลายระดับมา เพราะนั้นฝึกกรรมฐานเนี่ยถ้าเรามีฐานเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ท่านจึงให้มีฐานเนี่ย พอเรามีฐานแล้วเนี่ยในอนาคตเราจะไปฝึกอะไรก็ได้ ท่านั้นเราจึงให้สวดมนต์ไงหลวงพ่อท่านให้สวดมนต์ก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไรเลยท่านบอกสวดมนต์ก่อนให้มันมีฐานก่อน เพราะฉะนั้นหลวงตาไปอยู่ที่ถ้ำตั้งหลายปีหลวงตาไม่เคยทำอะไรเลย
ค่ะ
ท่านว่าเองคิดจะทำแล้วคิด ได้เราค่อยทำ คิดแล้วมันได้เนี่ยค่อยทำ ถ้าคิดแล้วไม่ได้อย่าไปทำ <laughs> พอมันเมื่อย เองก็ไม่หาท่านว่า
หลวงตาคะ เวลาว่างค่ะจะรับรู้ได้อย่างไรคะว่าท่านมาช่วยหรือรับรู้สิ่งที่เราขอท่านจะแสดงให้เราเห็นหรือมาสื่อสารแบบไหนคะ
เราอธิษฐานเรื่องอะไรล่ะ ถ้ามันได้ตามที่เราขอมันคือได้แหละ เข้าใจไหม
อันนี้อีก2 นาทีจะสวดแล้วนะคะ